สวัสดีครับเพื่อนๆเพลงที่สอง เพลงเมื่อกี้เป็นจังหวะหนักๆจังหวะหนักมากเพลงเมื่อกี้ เพลงนี้ผมก็จะต้องดึงจังหวะลงมาให้สบายๆเบาๆกันสักนิดนะครับ มีผีเสื้อมาด้วยมีความน่ารักมีความอ่อนหวานตามสไตล์บทเพลงเลย เอฟเฟกต์ของช่องนี้นะครับ JC จะเลือกเนี่ยทุกท่านอย่าได้มองผมแบบหวานแหววแต๋วจ๋าอะไรไปทีเดียวเชียว ถึงผมจะมีความอ่อนโยนละมุนละไมยังไงผมก็เป็นผู้ชายใจแมนๆคนหนึ่งเลยนะครับ วันนี้เราเอาผีเสื้อมาร้องเพลงด้วยกันเพลงนี้เนี่ยย้อนกลับไปสมัยที่ผมยังอยู่มัธยม อีกแล้วเพื่อนบอกว่า JC พาย้อนไปนานจังเลย คือเพลงเหล่านี้เนี่ยเป็นเพลงอมตะนะครับคือหลายท่านที่ข้ามยุคข้ามสมัย ข้ามยุคข้ามสมัยมายังไงก็ยังร้องได้แล้วก็นักร้องที่เป็น singer cover นักร้องที่เป็นนักร้อง cover ก็เอามา cover กันเยอะแยะมากมายครับ เพลงใดก็ตามที่ข้ามยุคข้ามสมัยมาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นเพลงอมตะนิรันดร์กาล intro มาผมว่าหลายท่านร้องได้ในผับก็ยังร้องอยู่ยังเป็นเพลงที่ยังใช้ทำแอปพลิเคชันในหลายแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับ สโลแกนห้องเรานะครับร้องได้ก็ขอให้ร้องท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็มายืนรวมกับ JC ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ มั่นใจว่าร้องได้กันทุกคนนั่นแหละครับไม่มีใครร้องไม่ได้หรอกแหมผมก็พูดไปหยอกพวกท่านไปอย่างนั้นแหละ intro มาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านคุ้นนะครับ หัวใจมีปีกนะครับของ Grand X ครับผม ถ้าหัวใจ ที่มีปีกบิน จะโผบิน บินไปหาเธอ หอบความรักท่วมท้นล้นเอ่อไปมอบให้เธอแม้จะอยู่แสนไกล เมฆสีดำวับวาวดังนิน จึงวินตราตรึงซึ้งใจ อยากเชยชิด นวลน้องนอนเคียงไกล พี่กลัวใคร คว้าเอาไปแนบคลอง ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะพบบิน บินไปคว้าจอ โอบกระซิบ แนบเนื้อรวมห้อง รักสองเรา คงสุขนิรันดร์ หัวใจ พี่มีปีกบิน จะพบบินบินไปหาเธอ มอบความรักท่วมท้นล้นเอ่อ ไปมอบให้เธอ แม้จะอยู่แสนไกล เมฆสีดำวับวาวดังนิล จึงเหลียวบินตัวตรึงซึ้งใจ อยากเชยชิด นวลน้องนอนเคียงใกล้ พี่กลัวใคร คว้าเอาไปแนบครอง ถ้าหัวใจ พี่มีปีกบิน จะพบพินบินไปคว้าจอง โอบกระซิบแนบเนื้อรวมห้อง รักสองเรา คงสุขนิรันดร์ รักสองเรา คงสุขนิรันดร์ โอ้โห เพลงนี้คือโทนเสียงต่ำมากเลยฮะ แล้วก็ผมกำลังพูดกับท่านอยู่นะ แล้วดนตรีขึ้นมาแป๊บเดียวผมร้องแล้วอ่ะ เพลงนี้จะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมไม่แก้สักอย่าง ผมบอกทุกท่านแล้วว่าผมยังเป็นเด็กฝึกร้องเพลงอยู่เหมือนคุณ ดังนั้นเนี่ย ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่แล้วแหละ ถ้าผม perfect สมบูรณ์แบบป่านนี้ผมอยู่ในค่ายดังๆ มีคอนเสิร์ตระดับโลกไปแล้วครับทุกท่าน ผมแสดงการร้องเพลงที่ถึงแม้ไม่สมบูรณ์ผมก็จะอัปโหลด ผมก็มั่นใจของผมระดับหนึ่งอะ เป็นเหมือนต้นทาง เป็นเหมือนเพื่อนๆให้ทุกท่านมั่นใจว่า เอ๊ะ วันนี้เราร้องเพลงแล้วไม่สมบูรณ์ เราจะอัปโหลดให้เพื่อนดูดีไหม เราจะลงช่องดีไหม เพื่อนจะแซวเราไหม เพื่อนจะอะไร รู้เถอะครับว่าผมก็โดนมาก่อน ผมมาโดนแซวมาก่อน ผมเคยโดนบูลลี่มาก่อนว่าร้องเพลงไม่เข้าท่าเลย โอ๊ยเสียงต่ำ โอ๊ยเสียงมันฟังไม่รู้เรื่อง เสียงต้องขึ้นสูงอย่างนี้ผมโดนมาหมดแล้ว แล้วถามว่าเวลาที่ผมโดนบูลลี่เรื่องการร้องเพลงผมหยุดไหม ไม่หยุดครับ ต่อให้ผมเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน ผมก็ไม่หยุดครับ สิ่งใดก็ตามนะครับ ผมอยากจะให้เป็นกำลังใจกับทุกท่าน ถ้าทุกท่านตั้งใจทำแล้วทำเถอะครับ ทำจนกว่าเราจะถึงจุดที่เรียกว่าเราพอใจ แล้วสิ่งนั้นคือความสำเร็จของคุณครับผม เป็นกำลังใจให้กับสายฝึกร้องเพลง สายคาราโอเกะ สายนักร้อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เดินก้าวมาตรงจุดนี้ เหมือนกับที่ผมก็ก้าวเข้ามาตรงจุดนี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าไม่ได้แรงสนับสนุนนะครับ ถ้าไม่ได้หลาย ๆ ท่านเนี่ยช่วยกันสนับสนุนกดติดตาม แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนผมตรงนี้ ผมไม่น่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ 200 กว่าผู้ติดตามไม่น่ามาได้ไกลขนาดนี้ครับ ดังนั้นขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ฟังวน ฟังซ้ำ ฟังหลายรอบ และย้อนกลับมาฟังเมื่อท่านเหงา หรือท่านไม่มีอะไรทำก็ย้อนกลับมาฟัง JC ครับ ขอบคุณทุกการฟังซ้ำฟังวนแชร์ไลค์แชร์เพลงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามไม่เลิกติดตามไม่หายไปไหน เชิญชวนเพื่อนเชิญชวนคนรู้จักมาติดตามช่องสนับสนุนผม เพื่อเป็นก้าวแรกสำหรับนักร้องต่างจังหวัดผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ ขอบคุณความมีอุปการะคุณจากทุกท่านในทุกช่องทาง มาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณดนตรีดีๆ ที่ทำมาให้เราร้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงร้องเพลง มีความสุขกับดนตรีดีๆ มีความสุขกับการถ่ายทอดความสุขของท่านผ่านการร้องเพลง ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ยังคงฝึกร้องเพลง แล้วก็อยู่ในเส้นทางเสียงทุ้ม เสียงต่ำ ไม่กล้าร้องเพลง ดูเถอะครับ ผมก็เสียงทุ้มเสียงต่ำ ผมยังไม่หยุดที่จะร้องเพลงเลย ถ้าเราอยู่ในโซนเสียงทุ้มเสียงต่ำแล้วเราไม่กล้าร้องเพลง เราไม่มีความมั่นใจ ไม่มีวันที่เราจะพัฒนาเสียงของเราได้อย่างแน่นอนครับ จากใจของคนที่เส้นเสียงมาก่อน ผมเคยเส้นเสียงมาก่อน และพูดไม่ได้มาช่วงระยะหนึ่งนะฮะ ผมเคยพูดไม่ได้เลยร่วมเดือน เพราะว่าเส้นเสียงเสีย แล้วตอนนี้ผมเหลือแค่ 50%คุณดูสิ 50%ใจผมยังสู้เลยครับ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เมื่อผมทำได้คุณทำได้ดีกว่าผมแน่นอน สู้กับมันนะ ให้จำสโลแกนนี้ไว้นะครับ สู้เว้ย Happiness be with you นะครับ See you again for the next song นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันเพลงถัดไปเพลงปิดนะครับ ว่าผมจะเลือกเพลงอะไร อย่าเพิ่งรีบออกไปดู อย่าทำตัวอย่างนั้นรอผมแป๊บหนึ่ง ขอให้ความสุขอยู่กับทุกท่านในวันนี้ในเพลงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันเพลงถัดไปนะครับ See you นะ เดี๋ยวไปเพลงปิดกัน